วันนี้ก็สวัสดีครับพี่ศักดิ์ เทพา
สวัสดีครับ
ครับมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้จะมาเยี่ยมไข้เพื่อนรัก
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยานะครับ
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาครับ
ครับ
ตรงสายใต้เก่า
ครับนำพาไปเลยครับห้องไหนครับอยู่ห้องไหน
ห้อง
ห้องไหนครับ
508 508
อ๋ออยู่น้องห้อง508นะครับโรงพยาบาลเจ้าพระยานะครับ
สวัสดีพี่สาวสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สาวครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่
อันนี้พี่
ค่ะ
ครับสวัสดี
สาวเสี่ยกิ๊ก
เชิญค่ะ
พี่สาวนะครับนี่เห็นในคลิปเต้นนะครับ
อันนี้หลานชายเนี่ยหลานชายเนี่ย
เห็นในคลิปเต้น หลานชายสุดหล่อเลย
สวัสดีหน่อยเร็ว
หลาน
หลาน
สวัสดี
ชาย
ชายสุดหล่อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสุดหล่อ เชิญค่ะ
หลานชายสุดหล่อเป็นนายแบบ MV นะครับนี่เข้ามาด้านในแล้วก็
อ้าวอีกคนนึงสวัสดีค่ะ
พี่สาวสวัสดีครับพี่สาว
อันนี้ พี่สาวเสี่ยกิ๊กนะครับสาวเสี่ยกิ๊กพี่สาวคนสวย
ครับพี่สาว ครับ
อันนี้เสี่ยกิ๊กนะครับเพื่อนรักของ
สวยงาม ครับ
สวัสดีครับ
ผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เสี่ยกิ๊ก
ครับ
เจ้าของสวนปาล์ม
เพลงปัง
สวนปาล์มนะครับผม
เจ้าของสวนปาล์มกิ๊กดีลีลา
เพลงปังปังดีลีลาค่ะ
ครับกิ๊กดีลีลา
ปาล์มกิ๊กดีลีลา
อยู่ที่ไหนครับ
ระยอง
จังหวัดระยองนะครับ
เจ้าของต้นกล้าพันธุ์ปาล์มที่ดังที่สุด
ครับใครต้องการซื้อก็มาติดต่อได้เลยนะครับมาติดต่อที่ทางศักดิ์เทพาก็ได้นะครับ
ใน ระยอง แน่นอนผ่านผมก็ได้ครับผ่านผมก็ได้ ผ่านศักดิ์เทพาก็ได้ครับ
ต้นปาล์มนะมีต้นปาล์ม
ครับมีต้นปาล์ม
วันนี้ก็ป่วยนะครับ เป็นอะไรมาครับนี่ครับ
อุบัติเหตุนิดหน่อยเดี๋ยวอันนี้ผมก็
อ๋อเป็นอุบัติเหตุ
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับ
พูดกับเสี่ยกิ๊กว่าเป็นอะไรนะครับเสี่ยกิ๊ก
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับมาเจอตัวเสี่ยกิ๊กจริงๆเลยนะครับปกติจะวิดีโอคอลกันอยู่
<laughs> ไม่ได้เคยเจอตัวจริงๆอะสักที
ครับ ครับ นี่แหละครับหล่อเหลามากเลยขนาดป่วยนะยังหล่อเหลาเลยนะเนี่ยขนาดป่วยยังหล่อเหลาเลยนะเป็นอุบัติเหตุอะไรครับ
อ๋อพอดีไปล้างพื้นครับล้างพื้นแล้วมันมีถุงปูนอยู่ถุงปูนของคนงานตั้งอยู่ผมก็กลัวถุงปูนจะเปียกน้ำก็กะจะไปยก
อืม ครับ
หลบน้ำ
อืม
กำลังก้มลงไปยก
เหวี่ยง
หลังมันคงจะผิดท่าผิด
ผิดจังหวะ
อ๋อผิดจังหวะ
จังหวะ ผิดจังหวะ
ผิดจังหวะ
อ๋อผิดจังหวะ
มีเสียงดังก๊อบ
ได้ล้มไหมหรือ
ก็ล้มตอนนั้น
พอหลังลั่นผิดจังหวะปั๊บก็ล้มเลยนะ
ก็นั่งเลยนั่งนั่งลงไปนอนเลย
อ๋อ
เออกลัวแสงมันย้อน
ครับ
ได้นะเนี่ยได้
จะนอนแล้วก็มานั่งพักอยู่ในบ้านสักชั่วโมงกว่าโอ้
อืม แต่ด้านหลังนี่จะเจ็บเลยเนาะ
เจ็บเจ็บเลยครับ
เจ็บมากเลย
อาการไม่ดีก็เลย <laughs> รีบมาโรงพยาบาลให้หมอดู
ครับดีมาถึงหมอแล้วหายแล้วครับตอนนี้มาถึงหมอนะดีขึ้นแล้วนะครับ
อ่า ดีขึ้นเลยครับ
ปกตินี่จะ
ต้อง
ขยับแข้งขยับขาลำบากอ๋อไม่ได้เลยชาเลย
ไม่ได้ ตอนที่มาถึงโรงพยาบาลตอนนั้น
คือเด็ก
รู้สึกจะมันชาหมดแล้วท่อนล่างเป็นอัมพฤกษ์ไปแบบไกลๆแล้วครับ
ครับ อ๋อ เหมือนอัมพฤกษ์แล้วเนาะเหมือนอัมพฤกษ์เลยนะ
ครับ
ตอนนี้มาเยี่ยมเสี่ยกิ๊กเห็นเสี่ยกิ๊กดีขึ้นก็สบายใจแต่คุณหมอสั่งกำกับบอกว่าห้ามยกของหนัก
ครับผม ครับ ห้ามยกของหนักแล้วตอนนี้ยกไม่ได้แล้วนะครับ
ยกไม่ได้ของหนัก
ไม่ต้องยกอะไรเลยแล้วครับ
ครับ
ยกแตงโมได้ไหม
บักแตงโม <laughs> ยกแตงโม มีอารมณ์ขันอีกนะครับนี่หายแล้วนะครับหายแล้ว
ขาซ้ายชาไหมเมื่อวานชา
นะครับ
อ่า
ครับ
ขาขวาชาไหมเมื่อวานก็บอกว่าชาแต่ขากลางไม่ชา
ครับ ไม่ชานะครับ ถ้าอย่างนี้นะ หาย 100% นะครับ หาย 100% ครับ ขากลางอะไรครับมีไม้เท้าใช่ไหม
ไม้เท้า
ใช่ไม้เท้าไหมครับ
ไม้เท้า
ไม้คำยัน
ฤาษี
ไม้เท้า
ไม้เท้าใช่ไหมครับเนี่ย
ไม้เท้าฤาษี
โอ้เสี่ยกิ๊ก
ไม้คำยัน
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้าฤาษี
อ๋อผมก็ไม่รู้ว่าไม้เท้าอะไรพี่ศักดิ์เทพาเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องไม้เท้า
ไม้เท้าฤาษี ไม้เท้าฤาษี
อยากรู้จักเรื่องไม้เท้า
ลุกขึ้นตอนเช้าไม้เท้าแข้งเป๊ก
ก็ไม้
โอ้ไม้เท้าอันนี้เราพูดถึงไม้เท้าที่เอามาค้ำใช่ไหมเวลาเดินคนเดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าแม่ที่บ้านผมต้องใช้สี่ขา
ใช่ ไม้เท้าไม้เท้าไม่ชานะไม่ชา
ครับ ครับต้องใช้สี่ขานะแต่อย่างนี้ใช้ขาเดียวนะครับนี่ยังเสี่ยกิ๊กนี่ใช้ขาเดียวพอแล้ว
แต่ขาซ้ายขาขวาชา
ถ้าคนแก่ที่บ้านใช้สี่ขานะของแม่สี่ขา
แล้วก็
ขาเดียวเอาอยู่
นะ
ให้เสี่ยกิ๊ก
ขาเดียวเอาไม่อยู่
เนี่ยให้เสี่ยกิ๊กฝากขอบคุณทุกคอมเมนต์อ่ะที่เพื่อนเพื่อน
ครับ
อ๋อ
เขา คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจมา
เพื่อนๆเขาเป็นห่วงนะครับมีกำลังใจมาจากเพื่อนๆ
ครับผม ก็ขอบ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ครับ
ขอบ
นะ
<laughs> ขอบพระคุณทุกท่านนะครับทุกกำลังใจที่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่เป็นห่วงบอกให้
ครับ
เม้นต์มา
เสี่ยกิ๊กให้เสี่ยกิ๊กหายไวๆทุกๆคนทุกคอมเมนต์นะครับ
ให้เสี่ยกิ๊กหายไวๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ
ครับ ครับ เยี่ยมเลยครับขอให้หายไวๆครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากนะ
ขอให้หาย
ะ
ครับ
ไวๆครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มา
ครับ
คอมเมนต์มาในเฟซบุ๊ก
ใต้ ของพี่ศักดิ์
ครับ
นี่นะ
กับพี่ศักดิ์เทพาครับ
ผ่านเฟซ ครับครับ
ครับ
อันนี้เพื่อนรักผมเลยนะครับคนนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนอย่างเดียว
ประมาณกี่ปีพี่ศักดิ์
20 กว่าปีครับ
20 กว่าปีแล้วนะครับคบกันมานะครับ
ครับ ครับผม
จนแทบจำไม่ได้แล้วนะ20 กว่าๆด้วยไม่รู้ว่ากว่าเท่าไหร่
20 กว่าปีครับผมจนถึงวันนี้
ครับ
ร่วมทางกันเพื่อนร่วมทางร่วมชีวิต
26 ปี
เคยร้องเพลงมาไหมครับเสี่ยกิ๊กนี่
เคยร้องเพลงด้วยกัน
โอ้แน่นอน
เคยร้องเพลงมาไหมครับเสี่ยกิ๊ก
เคยร้องเพลงมาด้วยกัน
มีบ้าง
มีบ้างใช่ไหมสมัยก่อนนี้จะเป็นนักร้องในคาเฟ่อยู่เนาะ
อดี
ใช่ครับ
ตที่ยัง
นี่เลยนะ
อดีต
เป็นวัยรุ่นอยู่
โอ้โห
อดีตร้องเพลงพัทยา
เจ๋งมากเลย
ตอนนี้
คาเฟ่
ดาว